คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิป Beast Tier List นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตาม Tier List ของผมเนี่ยแนะนำให้ดู Plant Tier List ของผมนะครับ เพราะว่าวิธีการให้ tier การ์ดของผมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากหลายๆคนนะครับ ลิงก์ของคลิปเนี่ยอยู่ตรงตัว i ด้านขวาบนเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีให้ Tier List ของผมแล้วก็ไปเริ่มกับการ์ดใบแรกกันเลยนะครับ
มาเริ่มกับใบแรกกันเลยกันนะครับใบแรกของเราก็คือ Nutcracker นะครับที่เป็นการ์ดปาก Nutcracker ที่เป็นการ์ดปากเนี่ยผมให้อยู่ tier B นะครับทำ damage 105 shield 30 ability ของมันเนี่ยเวลา combo กับการ์ด Nutcracker อีก 1 ใบเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น 120%นะครับคือ Nutcracker เนี่ยมันมี 2 ใบถูกไหมมันมี Nutcracker ที่ปากกับหางหางเนี่ยชื่อว่า Nut Throw นะครับซึ่งหางเนี่ยเป็นการระยะไกลแต่ว่าการ์ดปากเนี่ยเป็นการระยะใกล้ข้อดีของมันก็คือแน่นอนนะครับว่ามันทำ damage ได้แรงมากๆถ้าสมมุติว่าได้ combo กับการ์ด Nutcracker อีก1ใบแต่ข้อเสียเนี่ยคือถ้าสมมติมันใช้ใบเดียวเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ ability ของมันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Nutcracker ใบเดียวเนี่ยมันยากต่อการที่เราจะเอาไปเล่นแล้วให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้าสมมติเรามี Nutcracker 2ใบมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถใช้ Nutcracker ที่เป็นการ์ดปากกับหางเนี่ยด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมเอา Nutcracker ทั้ง2ใบเนี่ยมาอยู่คู่กันเลยนะแต่ถามว่า Nutcracker ใบเดียวมันโอเคไหมส่วนตัวของผมมองว่ามันโอเคนะเราสามารถใช้ Nutcracker ปาก2ใบได้ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรามี Nutcracker ใบหนึ่งอยู่ในมือแต่แล้วอีกใบหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นมือของเราเนี่ยเราก็จะอยากเก็บไว้จนกว่าเราจะได้ Nutcracker อีก1ใบถูกไหมแต่ว่าการ์ดใบนี้มันก็ดีกว่าการ์ด combo อื่นนะอย่างเช่น Anemone ที่เป็นการ์ด Aqua Heal เนี่ยมันต้องมี part Anemone เนี่ย2 part อยู่บนตัวมันมันถึงจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพแต่ว่าอย่างการ์ด Nutcracker เนี่ยมันมีแค่ใบเดียวมันก็สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้มันอยู่ tier B ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ Nutcracker 2ใบการ์ดต่อมานะครับ Goda Goda เนี่ยผมให้อยู่ tier B เช่นกันนะครับคือ Beast เนี่ยผมให้อยู่ tier B เยอะนะเพราะว่าผมมองว่า Beast เนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างหลายใบนะแล้วก็มันบิวได้ค่อนข้างหลายแบบนะครับ80 40เนี่ย ability คือทำลาย energy อีกฝั่ง 1 หน่วยดูจาก stat แล้วเนี่ย shield เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแสดงว่าพอที่จะสามารถเอาการ์ดใบนี้มา brick wall ได้ทำให้เราจะโดน Aqua 3ใบแล้วเราไม่ตายก็ได้นะครับแล้วก็ผมมองว่า ability เนี่ยใช้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่ามันไม่ต้อง combo กับอะไรเลยถึงเขาจะไม่มี energy ให้เราทำลายเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ทำ damage ฟรีๆแล้วก็มีก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขามี energy เหลือเนี่ยเราก็ทำลายเขา1 energy ซึ่งผมมองว่า Goda เนี่ยเป็นการ์ดที่ดีมากๆผมเกือบจะให้มัน tier A แล้วแต่ผมมองว่าตัว stat เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ stat รวมของมันแค่120 เองนะครับทำให้ Goda เนี่ยเป็นการ์ดที่ดีอีกหนึ่งใบเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ Nutcracker เนี่ยใบต่อมานะครับก็คือ Axie Kiss Axie Kiss เนี่ยผมให้อยู่ tier B เช่นกันการ์ดปากเนี่ยอยู่ tier B เกือบหมดเลยนะเรียกได้ว่าอยู่ tier B หมดเลยก็ได้ครับเพราะว่าตัว Axie Kiss เนี่ย100/30 ใช่ไหมถ้าสมมุติว่า Axie ที่ใช้การ์ดใบนี้เลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยเราจะแปะสถานะ debuff lethal เนี่ยให้กับอีกฝั่งซึ่งตอนแรกอะผมก็คิดว่าBeast Pure เนี่ยที่เลือดแค่336เนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากเลยนะที่จะเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ย 30% ของ 336 ก็คือประมาณ100 กว่าๆนะครับถ้าสมมุติว่าเลือดต่ำกว่า100เนี่ยตัว Axie Kiss เนี่ยก็จะทำงานผมมองว่ามันใช้ยากเพราะว่าถ้าเราเจอ Aqua อะไรเงี้ยเราแทบจะตายไปเลยนะแบบ Aqua Burst เงี้ยเราแทบจะโดน full แล้วเราก็ตายไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราเจอ Reptile หรือว่า Plant ที่ damage น้อยๆเนี่ยก็ว่าไปอย่าง แต่ผมมาคิดดูอีกทีว่าถ้าสมมุติว่าBeast ของเราเนี่ยที่มี morale เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสติด last stand เนี่ยมันทำให้ตัว Axie Kiss เนี่ยได้ทำงานมากกว่าปกตินะทำให้การ์ดใบนี้เป็นที่น่าสนใจนะสำหรับการ์ดระยะไกลที่ทำ damage 100 นะครับตัวผมมองว่าโกด้ามันน่าจะใช้ ability ได้มากกว่าตัว Axie Kiss แต่ว่ามันก็อยู่ tier B เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะใช้ใบไหนก็ได้นะครับ ปาก Confident นะครับ เป็นการ์ด cost 0 40 shield ไม่มี damage นะครับ ability ของมันคือเพิ่ม morale ให้กับ Axie ตัวนี้เนี่ย2 stack ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการเพิ่มหรือลด morale เนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ทำไมการ์ดใบนี้ถึงอยู่ tier B เพราะว่าผมมองว่าข้อ 1 เลยมันคือการ์ด cost 0ข้อ 2 คือเป็นการ์ด cost 0ที่มี 40 shield เป็นการ์ด cost 0ที่ไม่ได้ทำการโจมตีแล้วก็ไม่ได้ทำการ target นะครับ ซึ่งผมมองว่าการ์ดใบนี้มันน่าจะโอเคนะ ถ้าสมมติว่าเราไป combo กับการ์ดอื่น ๆ ที่มันต้องการให้เราอ่ะมีโอกาสติด critical มากขึ้น หรือว่ามีโอกาสติด last stand มากขึ้น คือ Beast เนี่ยมันมี morale เยอะอยู่แล้วไง แล้วการที่เราไปเพิ่ม morale ให้กับ Beast อีกเนี่ย มันก็คือเพิ่ม morale เยอะมากเลยนะ 40%ของ 61 เนี่ย ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมองว่าการ์ดใบนี้มัน work เพราะเป็น cost 0แล้วก็ ability ในการเพิ่ม morale เนี่ยมันดีมากสำหรับการที่เราไปเล่นบน Beast นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้ตัว Confidence เนี่ยอยู่ tier B นะครับ การ์ดขาวใบต่อมานะครับก็คือ Little Branch Little Branch เนี่ยผมมองว่าจริงๆมันอยู่ tier B กึ่งๆ tier C นะ แต่ว่าผมให้มันอยู่ tier C ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า ability เนี่ยใช้ค่อนข้างยากสำหรับ Beast เดียวนะครับ ability ของมันเนี่ยคือเพิ่มโอกาส critical ให้กับ Axie ตัวเนี้ย 20%ถ้า combo กับการ์ด Plant 2ใบ หรือ chain กับการ์ด Plant 2ใบ ส่วนตัวเนี้ยผมยังไม่มั่นใจว่า chain กับการ์ด Plant 2ใบเนี่ยมัน work ไหมแต่ว่า combo เนี่ย work แน่นอน แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่บน Beast pure เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะได้ใช้ ability ของการ์ดใบเนี้ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสได้ใช้ไหมมันก็มีโอกาสได้ใช้นะ damage โดยรวมเนี่ย125 เกราะ 25 ผมมองว่ามันโอเค stat อะคือโอเคเลยนะ แต่ว่า ability เนี่ยผมว่ามันใช้ค่อนข้างยากไปหน่อยนะครับสำหรับ Beast pure เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้ Little Branch เนี่ยอยู่ tier C นะครับ การ์ดต่อมานะครับก็คือ Imp Imp เนี่ยตอนนี้ทำ damage 90 shield 30 นะครับถูก buff มา 2 patch แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยมัน buff shield แล้วตอนหลังเนี่ยมัน buff damage ขึ้นมาเป็น 90 30 เป็นการ์ดที่ใช้ 1 Energy แล้วจะได้ 1 Energy ก็ต่อเมื่อทีมของคุณเนี่ยตีติด critical ผมให้มันอยู่ tier C เพราะว่าข้อ 1 เลยคือ stat อ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ stat เนี่ยคือ 90 30 ใช่ไหม stat รวมมันแค่ 120 เองและ ability เนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากมากเลยเพราะว่ามันเป็น ability ที่อาศัยดวงค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ได้ใช้กับโรนินนะ คือถ้าสมมุติเรามองแค่การ์ดใบนี้ผมมองว่ามันอยู่ tier C แต่ถ้าสมมติว่า combo กับโรนินเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นการ์ดที่ดีกว่านั้นแน่นอน แต่พอเราดูมันเป็นการ์ดเดี่ยวๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถึง damage จะถูก buff มาเนี่ยแต่ stat ก็ไม่ได้ดีเท่าใบอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้ Imp อยู่ tier C นะครับต่อมานะครับป๊อกกี้ตัวป๊อกกี้เนี่ยผมมองว่ามันอยู่ tier C เท่ากับตัว Little Branch นะ damage เนี่ยถูก nerf ลงไปใน patch ที่แล้วนะครับจาก 125 เนี่ยเป็น 120/20 นะ ง่ายๆก็คือตีเบาลงนั่นแหละ แล้ว ability คือเพิ่ม damage ให้กับการ์ดใบนี้ 10%ต่อ bug ในทีม 1 ตัว ซึ่งมันบวกได้มากสุดแค่ 20%นะครับ damage โดยรวมเนี่ยโอเค ability เนี่ยอาจจะใช้ได้ยากไปหน่อยนะ ถ้าสมมติว่าเราเอา Beast เนี่ยมาเล่นการ์ดใบนี้เสร็จแล้วเราใช้ bug มันค่อนข้างยากนะ ที่เรามี Beast แล้วเราอยากจะใช้ bug ไปอีกเนี่ยนอกจากว่าเราจะใช้ bug tank เนี่ยการ์ดใบนี้ถึงจะดูดีนะทำให้การ์ดใบนี้บน Beast เนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมเลยให้อยู่ tier C การ์ดต่อมานะครับ Dual Blade ผมให้อยู่ tier B ทำ damage 130 shield 20 ability ของมันเนี่ยคือถ้าการ์ดใบนี้โจมตีติด critical เนี่ยมันจะทำ damage 200%ถามว่าทำไมการ์ดใบนี้ผมถึงให้อยู่ tier B แล้วการ์ดอย่างเช่นอิมเงี้ยมันถึงอยู่ tier C นะครับ อย่างแรกเลยคือ stat โดยรวมของการ์ดใบนี้เนี่ยอยู่ที่ 150 ก็คือ 130ทับ20 ใช่ไหมแล้ว ability เนี่ยส่วนตัวผมมองว่า Beast เนี่ยเป็นตัวที่ cri บ่อยอยู่แล้ว แต่ยังไง cri มันก็เป็น random chance อยู่ดี แสดงว่าเราไม่สามารถเอา ability ใบนี้เนี่ยมันใช้ได้ตลอดเวลาแน่นอน ส่วนตัวผมมองว่า ability ของ Dual Blade เนี่ยมันค่อนข้างเป็นโบนัสซะส่วนใหญ่นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราเอามันมาเป็น damage หลักของ Beast แค่นั้นนะครับ ถ้ามัน cri เนี่ยก็ถือว่าดีไป แต่ถ้ามันไม่ cri เนี่ยก็ถือว่าเท่าทุนแล้วกัน ผมเลยให้ Dual Blade เนี่ยที่เป็นการ์ดเขาเนี่ยอยู่ tier B นะครับ การ์ดเขาน่าจะใบสุดท้ายแล้วของเรานะครับ ก็คือ Arco Arco เนี่ยผมให้อยู่ tier A ทำ damage 100 shield 45 นะครับทำการ speed up ทำการ buff speed up ให้กับ Axie ตัวที่ใช้การ์ดใบนี้เนี่ยถ้า combo กับการ์ดใน1ใบ แต่ก่อนเนี่ยมันใช้ใบเดียวแล้วมัน speed up ได้เลยไง แต่ว่าตอนนี้มันต้องเพิ่ม combo แล้วก็ shield เนี่ยถูก nerf จาก 50 มาเป็น 45 ซึ่งก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะครับ มีทั้ง shield แล้วก็ damage ในระดับกลางๆเนี่ยผมเลยมองว่าการ์ดใบนี้มันโอเคนะ stat รวมเนี่ยอยู่ที่ 145 เกือบๆเท่า Dual Blade นะครับ แต่ที่สำคัญสุดๆเลยเนี่ยคือ ability เพราะผมมองว่า ability ในการ speed up หรือ speed down เนี่ยผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าการที่เรามี speed up หรือ speed down เนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบตัวหลาย ๆ ตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นAqua Hill Terminator หรือตัวที่มี speed down ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบถ้าสมมติว่าเรามี speed manipulation หรือว่าการบังคับ speed การที่เรามี speed up หรือ speed down บางตาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการแพ้หรือชนะเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้มันอยู่ tier A เลยสำหรับการ์ดเขานะครับ ไปต่อมาก็คือโรนินโรนินเนี่ยตอนนี้ทำ 80 damage นะครับเสร็จแล้วก็ ability เนี่ยต้อง combo กับการ์ดอีก 2 ใบถึงจะ confirm critical แน่นอนว่าการ์ดใบนี้ถูกเอามาเพื่อที่จะใช้ combo อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นโรนินคู่กับอิมถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราดูโรนินเฉยๆเนี่ยผมว่ามันมีภาษีที่ดูดีกว่าอิมแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ เพราะมันเป็นการ์ดที่ทำ damage ได้รุนแรงนะครับ เสร็จแล้วก็ ability ในการ combo กับการ์ดอีก 2 ใบเนี่ยยังไงการ์ด damage มันก็ต้องใช้หลาย ๆ ใบอยู่แล้วถูกไหมถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะปิด plant ในตาเดียวเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้อย่างน้อย 3-4 ใบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว condition ในการใช้ ability เนี้ยถือว่าไม่มีผลเลยนะสำหรับ Beast ที่ต้องการที่จะ one turn kill ตัว plant เนี่ยโดยรวมแล้วผมว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ดี แล้วก็สามารถเอามาเล่นได้อย่างแน่นอน ผมเลยให้มันอยู่ tier B นะครับการ์ดต่อไปนะครับก็คือฮีโร่ฮีโร่เนี่ยเป็นการ์ด cost ศูนย์ที่มี damage อยู่ที่ 55 ถูก nerf ลงมาจาก 60 เป็น 55 นะครับแล้วก็ไม่มีเกราะ ability ของมันเนี่ยคือจั่วการ์ด1ใบ ถ้าได้โจมตี class Aqua Bird หรือว่า Dawn คือ Beast เนี่ยมันเป็นคลาสที่เน้น damage อยู่แล้วถูกไหมผมเลยมองว่า cost ศูนย์ที่ทำ damage ได้แรงถึง 55 เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะในการที่เราจะเพิ่ม damage เสริมทำให้ plant ของเขาตายได้สมมติว่า plant ของเขาเลือดเหลืออยู่ที่ประมาณ 200 ต้นๆเนี่ยเราสามารถใช้ Dual Blade แล้วก็ฮีโร่ในการ confirm kill plant ที่เลือด 200 ได้เลยนะครับ แล้วไหนจะ ability ที่จั่วการ์ดอีกถ้าสมมติว่าได้โจมตีตัวที่แพ้ทางอย่าง Aqua หรือว่า Bird เนี่ยถามว่าการจั่วการ์ดเนี่ยมันดีขนาดนั้นไหมแน่นอนว่ามันไม่ดีเท่า Gain Energy หรอกแต่ว่าการที่เรามีโอกาสได้จั่วการ์ด1ใบเนี่ยมันทำให้เรามี option เสริมในการที่เราจะเล่นการ์ดใน turn ต่อไปได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการ์ดใบนี้ผมเลยมองว่าเป็นการ์ดที่ดี เพราะเป็น cost ศูนย์ที่ damage แรงและ ability มีโอกาสได้ใช้เกือบจะ 100%นะครับใบต่อมานะครับจากัวจากัวตอนนี้ถูก buff มาจาก 115 damage เป็น 120 damage shield 35 นะ ability ของมันก็คือถ้าสมมติว่า Axie ที่ใช้การ์ดใบนี้อยู่ใน last stand เนี่ยมันจะได้โจมตีตัวแรก ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาการ์ดใบนี้ขึ้นใบแรกนะ คือเราจะเริ่มต้นด้วย Dual Blade Dual Blade แล้วจบด้วยจากัวก็ได้ ถ้าสมมติว่า Beast ของเราเนี่ยติด last stand 3หลอดใช่ไหมเสร็จแล้ว Beast ของเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ใน turn order เนี่ยเราจะเอาจากัวขึ้นใบแรกก็ได้ หรือจะเอาจากัวไว้ใบสุดท้ายก็ได้ มันจะโจมตีตัวแรกอยู่ดีนะ stat ของมันอ่ะก็โอเค แต่ว่าผมมองว่า ability ของมันอ่ะมีโอกาสได้ใช้น้อยไปหน่อยคือ Beast อ่ะมันติด last stand เยอะก็จริงแต่ว่าการ์ดหลังที่มันจะต้องติด last stand เพื่อที่จะทำงานเนี่ยผมเลยมองว่ามันอาจจะใช้ยากไปหรือเปล่าสำหรับจากัวนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมมองว่าการ์ดหลังใบอื่นๆเนี่ยน่าจะดูดีกว่าจากัวนะเพราะว่าอาจจะทำ damage ได้แรงกว่าหรือว่า ability ดีกว่าเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะแต่ว่าแน่นอนว่าใครที่มีการ์ดใบนี้เนี่ยก็พยายาม outplay โดยการใช้จากัวให้ได้ก็จะดีนะครับผมเลยให้จากัวเนี่ยอยู่ tier C นะครับเพราะว่า ability ที่ใช้ยากและ damage ที่ค่อนข้างอยู่กลางๆนะการ์ดต่อมานะครับ Risky Beast ส่วนตัวเนี่ยผมให้ Risky Beast เนี่ยอยู่ tier B เพราะว่ามันเป็นการ์ดระยะที่ทำ damage 125 shield 25 ability ของมันเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นเป็น 150%ถ้าตัวนี้อยู่ใน last stand คือ ability ของมันอ่ะมันวิธีใช้คล้ายๆกับจากัวนะแต่ว่าการ์ดใบนี้มันดีกว่าจากัวที่ว่าข้อ 1 มันเป็นการ์ดระยะ ข้อ2 damage มันแรงกว่า ข้อ 3 คือถ้าสมมติมันอยู่ใน last stand เนี่ยแล้วเราได้ใช้การ์ดใบนี้โจมตีอ่ะมันถือว่าแรงมากๆเลยนะ ผมเคยเห็นการ์ดใบนี้โจมตี plant แล้วตีติด critical เนี่ยมันโจมตีถึงแบบ 399 damage เลยนะถ้าที่ผมเคยเห็นนะ ผมคิดว่าการ์ดใบนี้มันดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Beast เพราะเป็นการระยะด้วย แล้วก็แน่นอนว่า damage ที่เยอะกว่าน่าจะดีกว่านะสำหรับการ์ดที่อาจจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสได้ใช้ ability นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้ Risky Beast เนี่ยอยู่ tier B นะใบต่อมานะครับ Timber ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับผมนะ แต่ผมมองว่า Timber เนี่ยอยู่ tier B เพราะว่ามันทำ damage 90 shield 80 ability ของมันเนี่ยจะเพิ่มเกราะตามจำนวน damage ที่ทำ damage กับ target ที่เป็น plant สมมติว่าเราใช้การ์ดใบนี้ตี plant เนี่ยแล้วมาทำ damage ประมาณ100กว่าๆเราก็จะได้ shield เพิ่มมาประมาณ100กว่าๆเลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับ Beast Beast เนี่ยเป็นตัวที่บางอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีเกราะ stat รวมของใบนี้มันมากถึง 170 เลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสำหรับการ์ดเนี่ยโดยรวมผมไม่แน่ใจว่าการ์ดใบนี้ stat รวมเนี่ยเยอะที่สุดในเกมแล้วหรือเปล่า แล้ว ability ของมันก็ดีด้วยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราไปเปรียบเทียบกับ Sponge เนี่ย Sponge เนี่ย stat รวมอยู่ที่ 115 ซึ่งเป็นการ์ดหลังของ Aqua เหมือนกันนะ เป็นการ์ด Brick Wall ของ Aqua นะครับ แต่แล้ว Bone Cell เนี่ย stat รวมอยู่ที่ 140 ผมเลยมองว่าตอนนี้การ์ดใบนี้มันดูค่อนข้างโกง แต่ว่าคนเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราไปเจอ plant ตัวกลางเนี่ยเราก็ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าสมมติเราเอา Beast ไปเล่นเนี่ยเราจะเล่นตัวกลางถูกไหมถ้าสมมติเราเจอ plant กลางขึ้นมาเนี่ย plant อีกฝั่งอ่ะที่ทำ damage กับ Beast ได้เบาอยู่แล้ว แล้วไปเจอ Timber ที่ Beast เนี่ยได้ตีก่อนแล้วมีเกราะเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่า plant เนี่ยมีโอกาสที่จะโจมตีเข้าเกราะของตัว Beast เนี้ยได้ยากมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติเราไปเจอตัวแพ้ทางอย่างเช่น Aqua หรือ Bird เนี่ยเราสามารถใช้การ์ดใบนี้ในการ outplay ได้ เพราะว่าถ้าสมมติอีกฝั่งหนึ่งไม่คิดว่าเราจะใช้ Timber เนี่ยแล้วเขาใช้มาแค่3ใบแล้วเราใช้ Timber ไปเนี่ยเราอาจจะรอดจากการโจมตีแล้วเราอาจจะได้โจมตีเพิ่มหรือเราอาจจะติด last stand ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นอ่ะเขากลัวว่าเราจะใช้ Timber ก็จะใช้ Energy มากกว่าเดิม 1 ใบ ในการที่เขาจะต้องการ confirm kill ปิด Beast ของเรา เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมองว่าการที่มีเกราะเยอะๆ อย่างเช่น Timber เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่โอเคเลย แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ tier A เพราะว่าจริงๆแล้ว stat มันดีมากนะ ability ก็ดีมาก แต่ว่าผมยังไม่เห็นคนเอามาใช้เยอะขนาดนั้น ผมไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันอยู่ tier A จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยให้มันอยู่ tier B ไปก่อน แต่ผมชอบการ์ดใบนี้มากนะ โอเค เหมือนผมจะข้ามเมอร์รี่ไปนะครับ ผมให้เมอร์รี่เนี่ยอยู่ tier C ทำ damage 75 shield 85 นะครับ ability ของมันก็คือเราจะได้เกราะเพิ่ม 20%ให้กับ Axie ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราทำการ chain การ์ดนะครับ ถ้าสมมุติว่าการ์ดใบนี้ไป chain กับการ์ด Beast อีกใบหนึ่งที่อยู่บนตัว Axie ตัวหนึ่งเนี่ย มันจะเพิ่มเกราะให้ตัวนี้ 20%ซึ่งมันเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่ามันบอกว่ามันเพิ่ม shield ให้กับ Axie ตัวนี้นะ มันไม่ได้เพิ่ม shield ให้กับการ์ดใบนี้นะครับ แสดงว่าถ้าสมมุติว่า shield ของ Axie ของเราเนี่ยเยอะมากๆเนี่ย แล้วเราใช้การ์ดเมอร์รี่ไปด้วยเนี่ย มันจะบวกอีก 20%ของ shield ทั้งหมดนะครับ stat รวมของการ์ดใบนี้เนี่ยคือ 160 ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ damage เบานะ แต่ว่าเกราะหนานะครับสำหรับ Beast แต่มันยากที่ว่ามันจะต้อง chain ในการที่จะทำให้ ability เนี้ย work นะครับ ผมมองว่าถ้าสมมุติว่า stat มันดีกว่านี้ หรือว่า ability มันใช้ง่ายกว่านี้เนี่ย มันก็จะขยับขึ้นไป tier B หรือ tier A ได้ง่ายๆเลยนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเมอร์รี่ไม่ได้มีคนใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมเลยให้มันอยู่ tier C ไปก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นความเก่งของมันสักเท่าไหร่นะ ใบต่อมานะครับ Furball ผมให้อยู่ tier C Furball เนี่ยทำ damage 40 แล้วก็ shield 30 นะครับ ability เนี่ยก็คือโจมตี 3 ครั้ง stat รวมเนี่ยเมื่อรวม ability แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 150 นะครับ ส่วนตัวผมไม่เห็นความสำคัญของการโจมตี 3 ครั้งสำหรับ Beast นะครับ ถึงมันจะมีโอกาส Critical มากขึ้น แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน Critical ใบหนึ่งมันก็ Critical ไม่แรงนะ นอกจากว่าเราจะไปใช้ combo ที่ผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งก็คือปาก Axie Kid เขา Imp แล้วก็หลัง Furball ถ้าสมมติว่าเราได้ Axie Kid เขาเนี่ยเสร็จแล้วเรา Furball แล้วเราใช้ Imp ไปด้วยเนี่ยเราจะได้ gain Energy ถึง 3 Energy เลยนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเอา bug อันเนี้ยออกไปหรือยัง ถามว่ามันคุ้มไหมในการที่เราจะเอาบิวนั้นมาเล่นผมว่าไม่คุ้มเลย แล้วก็ Furball บน Beast pure เนี่ยผมมองว่าจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีอีกนะ สมมติว่าเราติด Last Stand เงี้ย Beast เนี่ยติด Last Stand 3 หลอดถูกไหมแล้วเราโจมตี 3 ทีเนี่ยมันลด 3 หลอดหายไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยมองว่า Furball เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ผมเลยให้ Furball เนี่ยมันอยู่ tier C เท่านั้นนะ นอกจากว่าคุณจะเอาไป combo กับการ์ดพิษหรือไป combo กับการ์ดอื่นๆเนี่ยผมว่า Furball ก็คงดูน่าสนใจดีนะครับ การ์ดใบต่อมานะครับ Cotton Tail Cotton Tail เนี่ยเป็นการ์ด cost 0ที่มี 30 shield ผมเนี่ยให้ Cotton Tail อยู่ tier C เพราะว่ามันเป็นการ์ด cost 0ที่เพิ่ม 1 Energy ถูกไหมส่วนตัวผมมองว่ามันโอเคนะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าถ้าเราเอา Cotton Tail มาเนี่ยการ์ดหางใบอื่นๆที่มี option ที่ดีกว่านี้เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติเราใช้ปาก Nutcracker เสร็จแล้วหางของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้หาง Nut Troll เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าเราบิวให้ Cotton Tail เนี่ยเอามาใช้เสร็จแล้วเราใช้การ์ดปากการ์ดเขาและการ์ดหลังที่มัน combo เยอะๆเนี่ยแบบอย่างเช่นโรนินอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเอาโรนินอะมา combo กับตัว cost 0ใบนี้ได้นะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่า Beast เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage เป็นหลักนะ utility อะถามว่ามันควรมีไหมแน่นอนว่ามันควรมีนะครับ แต่ว่าถ้ามันเน้น damage ได้แบบการ์ดฮีโร่เนี่ยผมว่ามันก็ดีนะ แล้วถ้าสมมติว่าไปดูการ์ดหางใบอื่นเนี่ยก็จะเข้าใจนะว่า ability แล้วก็ damage ใบอื่นเนี่ยมันดูดีกว่าการ์ด cost 0ใบนี้จริงๆ แต่ถามว่าเอาไปใช้ได้ไหมแน่นอนว่ามันเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันไม่คุ้มเท่าใบอื่นสักเท่าไหร่นะ ใบต่อมาครับ Rice ผมให้ Rice เนี่ยอยู่ tier C ทำ damage 90 shield 20 นะเขา buff มาจาก shield 10 เป็น shield 20 นะครับ ability ของการ์ดใบนี้ก็คือขโมย energy อีกฝั่ง 1 หน่วย ถ้า combo กับการ์ดใน1ใบ stat อะไม่ค่อยโอเคนะ แต่ว่า ability อะมันพอใช้ได้ แต่ว่า ability อะมันจะใช้ยากเพราะว่ามันจะต้อง combo กับการ์ดใน1ใบถูกไหมผมมองว่าการ์ดใบนี้ไม่ใช่การ์ด gain energy นะ แต่ว่าผมมองว่าการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ด delay เกมมากกว่า เพราะว่าเราทำการขโมย energy อีกฝั่งหนึ่งทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่มี energy ใช้และเราใช้การ์ดใบนี้ฟรีๆเลยนะครับ การ์ดใบนี้มันเป็นการ์ด control energy แต่ส่วนตัวผมมองว่าโกด้าที่อยู่บนปากเนี่ยน่าจะดูดีกว่าหางไรส์นะ เพราะว่าโกด้าเนี่ยแน่นอนว่า stat เนี่ยมันโดยรวมแล้วมันดีกว่า เพราะว่าตัวไรส์เนี่ยมันแค่ 90 20 stat รวมมันประมาณ 110 เองนะโกด้าเนี่ย stat รวม 120 ส่วนตัวผมมองว่าดีกว่า แต่แล้วก็ ability ในการทำลาย energy โดยที่ไม่ต้องการ combo ของโกด้าเนี่ยผมมองว่ามันดูที่จะเหนือกว่าตัวหางไรส์นะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาเล่นไม่ได้นะ มันก็เอามาเล่นได้นะครับ บางคนเนี่ยผมก็เห็นเอาปากโกด้ามา combo กับหางไรส์ซึ่งแบบนั้นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะ control energy ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยไม่ได้ดีเท่าโกด้าแต่ว่าก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันนะครับผมเลยให้มันอยู่ tier C อ่ะใบต่อมาหางชิบะนะครับชิบะเนี่ยผมให้อยู่ tier C stat เนี่ยดูดีมากๆเลยนะ 120/30 นะครับแต่ว่า ability ของมันเนี่ยคือจะเพิ่ม morale ให้กับเพื่อนเนี่ย 20%ถ้า Axie ตัวเนี้ยโจมตีโดยที่ใช้การ์ดใบนี้ในขณะที่ติด last stand ability ของมันเนี่ยถามว่ามันดีไหมผมว่ามันก็ดีแต่ว่าข้อ 1 เลยคือมันใช้ยากข้อ 2 คือการที่บวก morale 20%น่ะมันก็ไม่ได้ดีไงคือถ้าสมมติไปเปรียบเทียบกับ confidence ที่เป็นการ์ด cost 0มี 40 shield แล้วอะผมมองว่า confidence ดีกว่าเพราะมันบวก morale 2 stat แล้วบวกให้กับตัวเอง แต่แล้วถ้าสมมติไปเปรียบเทียบกับการ์ดที่ติด last stand หลาย ๆ ใบอย่างเช่นตัว risky beast หรือว่าจากัวเนี่ยผมมองว่า 2 ใบนั้นก็ดูดีกว่าใบนี้เพราะว่าใบนี้ใช้ก็ยากอยู่แล้วพอติด last stand ได้ใช้แล้วว่า ability มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับถึงมันจะตีแรงที่สุดแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มหรือเปล่ากับการที่เราจะเอามาเล่นนะครับผมเลยให้มันอยู่ tier C ต่อมาก็คือการ์ดรองสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็คือแฮร์แฮร์เนี่ยทำ damage 115 shield อยู่ที่ 20 นะครับถูก nerf มาจาก patch ที่แล้วจาก 120 30เนี่ยมาเป็น 115/20 นะถึงถูก nerf มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นถามว่ามันส่งผลไหมแน่นอนแหละว่าลด damage ลด shield อ่ะมันส่งผลอยู่แล้วนะครับแต่ ability ของมันในการจั่วการ์ด1ใบถ้าเราได้โจมตีตัวแรกเนี่ยผมมองว่ามันโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันมีหลายสถานการณ์เหมือนกันที่ Beast ของเราเนี่ยเป็นตัวเดียวในรอบนั้นที่จะได้โจมตี หรือว่าเป็นตัวแรกในรอบนั้นที่เราจะได้โจมตีทำให้หางแฮที่มี damage เยอะแล้ว ability ที่ดีเนี่ยและเป็นการ์ดระยะอีกนะ ผมเลยให้มันอยู่ tier A นะครับผมก็เห็นว่าหลาย ๆ คนใช้ส่วนตัวผมก็ใช้อยู่ แล้วผมมองว่าเออมันโอเคมากเลยนะ แน่นอนว่ามันก็คล้ายๆกับฮีโร่นะในการที่เรามีจั่วการ์ดเนี่ยเพราะถ้าสมมติเรามีจั่วการ์ดเนี่ยแสดงว่าในตาหน้าเนี่ยเราจะมี option ในการเล่นการ์ดมากขึ้น ไม่ว่าการ์ดที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการ์ด gain energy หรือการ์ดทำ damage เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ดีกว่าถูกไหมล่ะที่เราจะมี option เล่นมากกว่าเดิมนะครับผมเลยให้ตัวแฮเนี่ยอยู่ tier A นะครับเพราะว่า ability ที่ดีเสร็จแล้วก็ stat ที่ดีนะครับหางใบสุดท้ายก็คือเจอบิลเนี่ยผมให้อยู่ tier D ทำ damage 50 shield อยู่ที่ 20 นะครับ มันถูก buff มาจากแต่ก่อนอยู่ที่ 40 20 เนี่ยเป็น 50 20 นะ ability ของมันเนี่ยก็คือข้ามไป target ตัวกลาง ถ้าสมมติว่ามี Axie อยู่ 3 ตัวเนี่ยมันจะไปโจมตีตัวกลางนะครับ แต่สมมติว่ามี Axie อยู่ 2 ตัวเนี่ยมันจะข้ามตัวหน้าสุดไปตีตัวกลางแทนนะครับ การ์ดล้วงกลางเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าการ์ดล้วงต่างๆเนี่ยมันจะต้องการ combo
ที่ build มา specific ไปหน่อย มันทำให้การ์ดใบนี้ยากต่อการเอาไปเล่นนะ เพราะการ์ดใบนี้อยู่ที่หางเนี่ย หางเนี่ยมันมีการ์ดตัวเลือกตั้ง 6 ใบถูกไหมแสดงว่าการ์ดปากเนี่ยมีอยู่ 4 ใบ เราจะเลือกการ์ดใบไหนอะที่จะมา combo กับการ์ดหางล้วงใบนี้นะสำหรับ Beast pure ผมมองว่ามันค่อนข้างยากมากเลยนะที่เราจะบิวการ์ดใบนี้ออกมาได้ดีนะครับ ถ้าสมมติว่าการล้วงกลางใบนี้ไปอยู่ที่ปากแทนเนี่ยผมมองว่ามันจะดีนะ เพราะว่าพอเราใช้การ์ดปากปากเนี่ยมันมี 4 part ถูกไหมถ้าสมมติว่าเราใช้การ์ดปากอันนี้ไปแล้ว เราเนี่ยยังมี 6 option ให้เลือกสำหรับการ์ดหางการ์ดหลังแล้วก็การ์ดเขาทำให้ผมมองว่ามันจะดีกว่าถ้าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดปากแต่พอการ์ดใบนี้มันอยู่การ์ดหางผมมองว่ามันไม่คุ้มที่จะเอามาเล่นเพราะว่ามันบิวค่อนข้างยากนะครับผมเลยให้มันอยู่ tier D สำหรับใครที่มาดู Beast Tier List เนี่ยเพื่อที่จะไปบิว Aqua เนี่ยผมก็มี Tier List Aqua ไว้แล้วนะครับคลิปอยู่ตรงนี้เลย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ เจอกันครับ